อันนี้เดี๋ยวลองไปให้ปลาจาระเม็ดที่เราชำไว้ก่อน ชิ้นเล็กๆ โอเคพอโอ้ทั้งแฮมทั้งเบคอนเลยนะเนี่ยมันติดมันด้วยอย่างดีเลย แต่ว่าคนกินไม่ได้แล้ว
ปลาน่าจะกินได้
เพราะว่ามันอาจจะหมดอายุผิด คิว ซีอะไรอย่างนี้
ใช่ เอ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีปลาตายก็รู้เรื่อง <laughs> โอ้โห แล้วอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นพิซซ่าปรุงรสค่ะ
อ่ะหนูลองชิมสิ
โอ้ไม่เอา
เฮ้ย กินจากมือเลยเหรอ แน่แน่แน่หาเรื่อง เดี๋ยวก็โดนเงี้ยงมัน
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับ เข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
<laughs> วันนี้ไม่ไปตกปลาที่ไหนเหรอ
ไม่ไปค่ะ
ทำไมอ่ะ
เข้าสู่โหมดเกษตรกร
วันนี้เราอยู่ที่บึงบางเลน
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรติดอ่าง
ความลิ้นไม่เป็นอะไรไม่รู้ค่ะ
<laughs> คือประเด็นน่ะคือเช้าเนี่ยไปตกปลาแล้วแต่แห้วนะครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> ตอนนี้ก็เลยไม่รู้จะถ่ายอะไรนะครับ ก็พอดีเมื่อกี้มีคนเอาวัตถุดิบมาขาย
ใช่ค่ะ
เป็นอะไร
เป็นวัตถุดิบที่เอาทำหน้าพิซซ่า
เป็นอะไรขำทำไม
ไม่ใช่มันจะติดอ่างอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวพี่ช่วย เช้านี้มีอะไรบ้าง รีวิวหน่อย
มีแฮมค่ะ
ไหนแฮม
นี่ใช่ไหม
โอ้ทั้งแฮมทั้งเบคอนเลยนะเนี่ยมันติดมันด้วยอย่างดีเลย แต่ว่าคนกินไม่ได้แล้ว
ปลาน่าจะกินได้
เพราะว่ามันอาจจะหมดอายุผิด คิว ซีอะไรอย่างนี้
ใช่ ค่ะ
ในกรณีที่มีวัตถุดิบที่คนกินไม่ได้แต่ปลากินได้เอามาเสนอขายที่บึงบางเลนได้
ค่ะ
เรายังรับซื้อเหมือนเดิม
ใช่
อันนี้ก็แฮมเข้ามาสามถุงเลยนะครับนะเดี๋ยวลองเอาไปให้ปลาดูว่าปลากินหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ที่รู้ๆรับซื้อไว้แล้วปลาไม่กินแล้วก็มีหมาที่บึงบางเลนต่อ <laughs> ให้หมากินได้อ่ะโอเค เดี๋ยวลองดู อันนี้เดี๋ยวลองไปให้ปลาจาระเม็ดที่เราชำไว้ก่อน ชิ้นเล็กๆ โอเคพออ่ะตอนนี้เรามาดูกันที่ปลาจาระเม็ดชำนะครับ เราชำไว้ตั้งนานแล้ว แต่ยังไม่มีบ่อลงนะครับ กินไหมโอ้โห
เฮ้ย ของโปรดประโยชน์เยอะ
เบคอน คนชอบกินปลาจะไม่กินได้ยังไง อือหือใครมีนะครับ รับซื้อฮะ นี่เหยื่อไม่น่าจะถึงพื้นอ่ะ น่าจะกินหมดละ จากที่เราเลี้ยงไซส์เหรียญสิบเอ้ยไซส์เหรียญห้า
ห้า
ตอนนี้เป็น
เหรียญบะ
เหรียญสิบสองเหรียญแล้วมั้ง
<laughs>
นะ
ใหญ่แล้วใหญ่แล้วหนูเห็นแล้ว
โอ้ยแต่ถ้าเลี้ยงที่อื่นนี่ใหญ่กว่านี้อีก เพราะว่าเขาบ่อบ่อใหญ่ไง แต่บางตัวก็แบบสามสี่นิ้วแล้วนะ อะไรอ่ะ
หมดแล้ว
ก็ใช่ไง <laughs> อันนี้แค่ลอง
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเอาถุงใหญ่มาลองให้ไง
โอเค
เอออันนี้ก็จะมาลองบ่อสวาย สวายบ่อนี้ก็ไซส์ประมาณไม่ถึงโล เกือบเกือบโล อ่ะลองดูดิว่าจมหรือลอย อันนี้ cheese stick ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อุ้ย
จม
จม เราจะรู้ได้ไงว่ามันกินไม่กิน
ต้องค่อย
เฮ้ยนี่ไงกิน
เอ๊ะ อ๋อมันต้องบี้ ให้มันลอยเหรอ
มีลองเด็ดชิมดูว่ามันกินได้ไหม
ฮะ ไม่เอาอะ
<laughs> เอาละครับเริ่มเดือดแล้วครับ
หนูว่ามันน่ากินอ่ะ กิน
เออมันเข้ามาแล้วเนี่ยแสดงว่ามันได้กินเพื่อนมันเลยเห็น น่าจะกินนะ หางมันแบบ
ใช่งั้น
ชี้ขึ้นมาแล้วก็หัวมันปักลงไปนะน้ำวนๆเงี้ยนะ อาการดี เออกินแหละอย่างเงี้ยมาแล้วเนี่ยเดือดแล้วเนี่ย เออ อ่ะแล้วก็มีอะไรอีกนะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกอยู่ข้างล่างนะเดี๋ยวลองดูว่าหมึกมันยังไง หมึกคนนะกิน แต่ปลาเนี่ยมันจะยังไงเพราะมันเหนียวป่ะ อืมเหนียวไหมลองกัดดิเหนียว
เดี๋ยวค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
เหมือนยางลบเลย
<laughs> ลอยป่ะ
ไม่ลอย
ไม่ลอย
เอ้า มันเหมือนเหมือนจะกินนะ
อืมแนวโน้มดี
ของด
แต่
ี
แต่อาหารพวกนี้นะครับโปรตีนสูงแน่นอน เป็นพวกตระกูลเนื้อสัตว์ แฮมก็มาจากหมู มีทั้งมันมีทั้งเนื้อ เดี๋ยวลองดูครับโอ้ ไม่เข้าก็เน่าครับงานนี้ เฮ้ย กินเข้าไหมน่ะ <laughs> เฮ้ยแต่ จระเม็ดอ่ะมันเป็นปลาที่แบบกินแบบซากสัตว์ด้วยนะ ในกรณีที่แบบบางบ่อเงี้ยมันมีปลาตายอ่ะ มันก็ซัดจนเรียบนะ
ๆอ๋อ
มันมีฟันที่แบบคล้ายๆคนเลยแล้วมันแบบ ถึงแม้ว่าตัวมันเล็กอะแต่มันก็แบบยื้อแย่งกันกระชากกระชากเนี่ย มันก็แย่งกันอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีปลาตายก็รู้เรื่อง <laughs> อืมน้ำวนๆ แย่งกันใหญ่เลยดูดิ ถ้ามันกินไม่ได้มันมันหนีไปแล้ว เนี่ย สรุปกินทุกอย่าง ใครมีอาหารอะไรที่แบบ เอ่อเอาไปให้ให้คนกินไม่ได้แต่ว่าปลาน่าจะกินนะครับก็เอามาเสนอได้นะฮะ นี่เรามีทั้งจระเม็ดมีทั้งสวายเล็กสวายใหญ่นะครับเยอะแยะเต็มไปหมด นี่ครับในกรณีที่ไม่มีอาหารเสริมจากที่อื่นที่เรารับซื้อมานะครับก็จะมีการต้มแป้งต้มให้เขากินทุกวันอยู่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นพวกแป้งข้าวเจ้าแป้งสาลีแป้งอะไรที่เราได้มาโรงงานที่เขาอาจจะทำหล่นพื้นบ้างอะไรบ้างนะฮะ รอบนี้ที่เราเลี้ยงปลาสวายเนี่ยคือเลี้ยงแบบลดต้นทุนจริงๆ ถ้ายังไม่ได้กำไรนะครับ <laughs> ขาดทุนเหมือนรอบที่แล้วนะก็ เปลี่ยนครับ ไม่ลงไม่เลี้ยงกันแล้วปลาสวาย อันนี้หมิวทำไร
ให้แป้งพิซซ่าค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูครับแป้งพิซซ่านี้เราก็รับซื้อเข้ามา มันก็จะเป็น อะไรมีพวกขอบขอบแป้งอะไรงี้ที่ ไม่ได้เอาไปใช้
ใช่ค่ะ
แบบตัดแต่งเศษออกมาให้มันสวยงามอย่างเงี้ยฮะ ถ้าปลากินเราก็รับซื้อนะครับพวกเศษขนมปังนะฮะ สามารถเอามาส่งได้เลยที่นี่ก็มีเครื่องชั่งน้ำหนักสามารถชั่งทั้งคันรถได้เลยครับ นี่ ถ้าราคายังไม่ดีขึ้นนะครับแล้วปลาโตแล้วจำเป็นต้องขายจริงๆนะฮะก็บุฟเฟ่บึงบางเลนครับ เตรียมตัวได้เลย รอบนี้เลี้ยงเยอะกว่าเดิมอีก อันนี้เป็นบ่อที่บึงบางเลนนะครับบ่อใหญ่สุด ปลาตอนนี้ก็น่าจะ สี่ห้าขีด แล้วอันนี้คืออะไรอะหมิว
เกี๊ยวค่ะ
แผ่นเกี๊ยว
ใช่
แต่ว่าอาจจะนานแล้วอันนี้เอาไปทอดกินไม่ได้แล้วนะครับมีเชื้อรา มีอะไรนะฮะ แต่ว่าปลาก็กิน นี่
กินทุกอย่าง
วันข้างหน้าถ้าเลี้ยงไม่ไหวอาจจะกินกันเองด้วยซ้ำ อย่างเกี๊ยวนี่เขาทำมาจากอะไรวัตถุดิบ
ไข่กับแป้งค่ะ
รู้ใช่ไหม
โอ้ ไข่
มันก็มีโปรตีนเหมือนกันนะครับ แป้งก็คือแป้งสาลี นี่ เฮ้ยทำไมอันนี้มันเหลืองสวยดีจังอะ
ด้านในค่ะ
อ๋อด้านในด้านนอกที่มันแข็งเพราะว่ามันโดนอากาศ
ใช่
อืม
อืม ด้านในยังนิ่ม
นิ่ม
กินได้
กินได้ ถ้าแบบว่าคนข้างนอกเขาแบบว่าคิดว่าเฮ้ยถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่ง เก็บเงินได้จะเอามาเลี้ยงปลามีคำแนะนำไหม
ยากค่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้านะ วงการนี้ บางคนเขาแบบเอออยู่กับปลามีความสุขเห็นเขาเติบโตขึ้นทุกวันเอาจริงๆแล้วไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ โอ้โหแล้วอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นพิซซ่าปรุงรสค่ะ
อ่ะหมิวลองชิมสิ
โอ้ไม่เอา
แบบที่มีหน้าแล้วเนาะแต่ว่ามันอาจจะไม่ผ่าน
ใช่ค่ะ
คิว ซี หรืออะไรงี้
เหมือนทาแบบซอสมาแล้วแล้วก็มีหน้าชีสหน้าอะไร
อันนี้อบยัง
ยังค่ะ
อ๋อยังไม่อบเนาะ
ไม่มีกุ้งด้วยดิ
เออ
กุ้งมีเมฆ
ของดี
มีปูอัด
แม่อิจฉาแทนปลาบึงบางเลน กินไหม กินไม่เป็นอาหารฝรั่ง ต้องมีตัวเปิดก่อน เอาละครับเริ่มนะครับเริ่มมีตัวเปิดแล้วครับ กินไม่เหลือ
เอาไปเลยคนละถาดวันนี้
อื้อหือ
อือหือ
อย่างพิซซ่านี่ภาษาอังกฤษว่าไง
พิซซ่า
เฮ้ยได้เว้ยอย่างมักกะโรนี
ทุกคนนี่คือ
อย่างแฮม
แฮม
เฮ้ยได้ว่ะอย่างเบคอน
เบคอน
เฮ้ย ทุเรียน
ดูเรียน
เฮ้ย แม่
mango ยัง
yellow อย่างสีเขียว
กิน
อ๋อนึกว่า yellow อีก เฮ้ยมันบอกว่าอุ้ยอันนี้อร่อยมีรสชาติ เฮ้ยกินจากมือเลยเหรอ แน่แน่แน่หาเรื่อง เดี๋ยวก็โดนเงี้ยงมัน
อันนี้ก็เป็นกิจวัตรประจำวันของพนักงานบึงบางเลนนะคะ
ซึ่งนานๆหมิวจะทำทีหนึ่ง ก็ให้อาหารแค่ถุงเดียวเป็นไงเหงื่อแตกเลย
เหนื่อย
<laughs> เออ สนใจ สมัครเป็นพนักงานได้นะหมิว
ไม่เอาค่ะ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้า
<laughs> เออออกไปเป็นสิบแล้วนะ ส่วนที่เหลืออยู่ก็มีแต่แบบคุณภาพทั้งนั้นเลย
เออไม่มีที่ไปแล้ว ไม่ใช่อะไรหรอก
<laughs> คือไปสมัครที่อื่นที่อื่นก็ไม่เอา <laughs> ก็เลยเข้ามานี่นะ โอเคก็ใครมีอาหารลดต้นทุนนะครับก็บึงบางเลนรับซื้อเหมือนเดิมนะครับเอามาเสนอกันได้
ค่ะ
ถ้าโปรตีนเยอะๆปลากินดีๆก็ราคาดีหน่อยถ้าปลาไม่ค่อยกินก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งโอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย